สวัสดีครับเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเรียนการสอนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ วันนี้ก็พบกับคุณครูนิติกรประเสริฐเหมือนเดิม วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรนะครับ ติดตามชมนะครับได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของนะครับรูปแบบของนะครับการคูณและการหาร ก่อนอื่นเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ก่อนดีกว่านะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนต้องสามารถนะครับ1นะบอกความสัมพันธ์ของจำนวนและบอกจำนวนในรูปแบบของจำนวนนับที่เกิดจากการคูณและการหารได้ 2นะครับแก้ปัญหาได้ 3 ให้เหตุผลได้ และ 4 สื่อสารสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์ และนำเสนอได้นะครับ อันนี้ก็คือจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้นะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า นะครับ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ เหมือนทุกๆวันนะครับ คุณครูจะพาเด็กๆท่องสูตรคูณนะครับ วันนี้เราจะมาท่องสูตรคูณแม่ 9 กับแม่ 12 กัน นักเรียนใครพร้อมแล้วนะครับ ท่องสูตรคูณพร้อมกับคุณครูได้เลยนะครับ one two three นะครับ สูตรคูณแม่ 9 92 เป็น 108 91 เป็น 99 90 เป็น 90 99 81 98 72 97 63 96 54 95 45 94 36 93 27 92 18 9 1 9 สูตรคูณแม่ 12 12 12 เป็น 144 12 11 เป็น 132 12 10 เป็น 120 12 9 เป็น 108 12 8 เป็น 96 12 7 เป็น 84 12 6 เป็น 72 12 5 เป็น 6 10 12 4 เป็น 48 12 3 เป็น 36 12 2 เป็น 24 12 1 เป็น 12 โอเคนะครับ เด็กๆต้องฝึกท่องบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเด็กๆจะเรียนคณิตศาสตร์ได้อย่างเก่งกาจฉลาดเฉลียวมากเลยครับ มาเลยเข้าสู่เนื้อหากันเลย นะครับ เมื่อวานนี้นะครับชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เราได้ทำแบบฝึกหัด 3.15 ไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยกันนะครับ เด็กๆพร้อมยังครับ นำแบบฝึกหัดที่ทำไว้นะครับขึ้นมาพร้อมกับ ปากกาแดงมาตรวจกันได้เลย พร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่า นะครับ ข้อที่ 2 เลยนะครับ เพราะว่าข้อแรกคุณครูอธิบายไปนะครับในชั่วโมงเรียนเมื่อวานนี้แล้วนะครับจำนวนใดนะครับหาร 689 เท่ากับ 19 นะครับจำนวนใดหาร 689 เท่ากับ 19 เนื่องจากนะครับ จำนวนใดหาร 168 เท่ากับ 19 คุณครูมีตัวไม่ทราบค่าก็คือช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ก็คือช่องสี่เหลี่ยมหรือจำนวนใด นะครับ ปากกาครูแบตหมดแน่เลย นะครับ นะครับปากกาครู โอเคมาแล้วนะครับเนื่องจากว่านะครับ จำนวนใดก็คือช่องสี่เหลี่ยมนะครับคุณครูต้องการหาตัวไม่ทราบค่าของช่องสี่เหลี่ยม แต่บังเอิญว่ามันมีนะครับมันมี689มาอยู่ด้วยนะครับ เหมือนมันมีคนอยู่2คนนะครับมีคนอยู่2คน นะครับแต่คนคนนี้ต้องการอยู่คนเดียว ก็เลย ถีบคนนี้กระเด็นไป นะครับกระเด็นไปอีกฝั่งหนึ่งครับเหมือนตัวนี้ครับเหมือนตัวไม่ทราบค่าก็คือช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เราต้องการหาตัวนี้ถูกไหมครับเราต้องการหาค่าของช่องสี่เหลี่ยมแต่บังเอิญมันมีนะครับมันมี689มาหารอยู่ คุณครูก็เลยย้ายมาฝั่งนี้เหมือนผู้ชายคนนี้ถูกผู้หญิงคนนี้ถีบออกมาครับถีบออกมานะครับ แต่ถีบออกมานะครับจากหารก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามกลายเป็นคูณแค่นั้นเองครับเด็กๆจากหารก็กลายเป็นคูณนะครับเห็นไหมครับช่องสี่เหลี่ยมก็จะอยู่คนเดียวแล้วนะครับก็จะอยู่คนเดียวเหมือนผู้หญิงคนนี้พอถีบไปแล้วเขาก็อ้าวไอคนนี้ไม่มีแล้วคนนี้ถูกถีบแล้วเขาก็อยู่คนเดียวเห็นไหมครับก็เหมือนช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับช่องสี่เหลี่ยมที่ตอนแรกมันมี689พอย้ายไปปุ๊บมาอยู่ฝั่งนี้นะครับมันก็เหลือแค่ช่องสี่เหลี่ยมตัวเดียว นะครับ นี่คือวิธีการแก้ปัญหาเรื่องของการแก้สมการนะครับเด็กๆจะไปเจอแบบนี้อีกนะครับเรื่องของการแก้สมการในระดับที่สูงขึ้นไปนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ช่องสี่เหลี่ยมนะครับหรือจำนวนใดเท่ากับ19คูณ689คุณครูก็นำ689มาคูณกับ19แค่นั้นเองครับ การคูณเราเรียนผ่านมาแล้วนะครับ ขั้นแรกเริ่มคูณจากหลักหน่วยก่อนนะครับ นำหลักหน่วยไปคูณกับตัวตั้งหลักหน่วยในที่นี้ก็คือ9ครับตัวตั้งก็คือ689ครับ ก็นำ9นะครับไปคูณกับ689โดยนำ9ไปคูณกับ9ก่อนครับ ที่เป็นหลักหน่วยของตัวตั้งครับ9 9 81 81ก็ใส่1ทด8นั่นเองนะครับ ต่อไปครับนำ9ไปคูณกับ8ครับ9 8 72 72บวก8ครับเป็น80ครับ80ก็ใส่0ทด8ครับ ต่อไปนำ9ไปคูณกับ6ครับ9 6 54 54บวก8เป็น62ครับ62ไม่มีตัวคูณก็ใส่ไปหมดเลยครับใส่2แล้วก็ใส่6ครับ โอเคนะครับเมื่อหลักหน่วยคูณเสร็จแล้วนะครับหรือ9คูณเสร็จแล้วต่อไปนำหลัก10ไปคูณครับหลัก10ในที่นี้ก็คือ1 1อยู่ในหลัก10ก็มีค่าเป็น10นั่นเองนะครับมีค่าเป็น10นั่นเองก็เลยนำ10ไปคูณกับตัวตั้งก็คือ689ครับ เมื่อนำ10ไปคูณเด็ดขาดเลยครับ เทคนิคเลยนะครับอย่าลืมนักเรียนต้องเติมศูนย์ไว้ในนะครับช่องหลักหน่วยครับคุณครูเติมศูนย์ไว้แล้วนะครับต่อไปนำ1ไปคูณครับ1คูณอะไรได้ตัวนั้นนะครับ1คูณ9ก็ได้9นะครับ1คูณ8ก็ได้8ครับ1คูณ6ก็ได้6ครับ เมื่อคูณเสร็จแล้วนะครับนำผลคูณมานะครับทั้งสองบรรทัดมาอะไรครับมาบวกกันนะครับ โดยเริ่มบวกจากหลักหน่วยครับหลักหน่วย1บวก0ได้1หลัก10 0บวก9ได้9หลักร้อย8บวก2ในหลักร้อยได้10ครับได้10ก็ใส่0ในหลักร้อยแล้วทด1ในหลักพันครับหลักพัน6บวก6เป็น12บวกตัวทดอีก1เป็น13ครับเป็น13นะครับไม่มีตัวบวกแล้วก็ใส่ไปหมดเลยดังนั้นคำตอบผลลัพธ์ในข้อนี้ก็คือนะครับ 13,091 ครับ คำตอบนะครับเด็กๆเป็นไงครับถูกไหมครับ ดูข้อต่อไปเลยครับ มาดูข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อที่3ครับ 1,728 หารจำนวนใดเท่ากับ32นะครับ เนื่องจาก 1,728 หารจำนวนใดเท่ากับ32นะครับคุณครูต้องการหาค่าจำนวนใดนะครับข้อนี้ไม่เหมือนกับข้อที่ผ่านมานะครับเนื่องจากว่าตัวไม่ทราบค่าของเราอยู่ข้างหน้าเครื่องหมายหารนะครับแต่นี้อยู่เครื่องหมายหารนะครับคุณครูก็จะย้ายให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายคูณก่อนนะครับ คุณครูก็จะย้ายมาฝั่งตรงข้ามนะครับ พอครูย้ายไปนะครับจากเครื่องหมายหารก็จะกลายเป็นเครื่องหมายคูณนะครับเห็นไหมครับพอย้ายไปนะครับตอนแรกนะครับมันมี 1,728 หารถูกไหมครับพอครูย้ายไปปุ๊บย้ายไปมันก็เหลือนะครับ 1,728 ตัวเดียวครับ32 ของมันอยู่เหมือนเดิมก็คงไว้เหมือนเดิมครับ ช่องตัวไม่ทราบค่าช่องสี่เหลี่ยมนะครับตอนแรกอยู่ฝั่งซ้ายใช่ไหมครับพอครูย้ายมานะครับก็มาอยู่ฝั่งขวาแต่นะครับแต่เครื่องหมายหารเปลี่ยนมาเป็นเครื่องหมายคูณครับเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามเพราะว่าย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับตรงนี้โอเคไหมครับเด็กๆเมื่อตัวไม่ทราบค่าอยู่ในนะครับเครื่องหมายคูณแล้วนะครับเมื่ออยู่ในเครื่องหมายคูณแล้วนะครับเราก็หาค่า ของตัวไม่ทราบค่าได้แต่มันมีเงื่อนไขอยู่ว่ามันยังมี คนมาอยู่กับมันด้วยครับมันยังมีตัวเลขนะครับมีตัวเลขมาอยู่กับเขาด้วยดังนั้นนะครับ มันต้องถีบตัวนี้ออกมาถีบตัวนี้ออกมาถีบตัวเจ้า32เนี่ยถีบเจ้า32เนี่ยนะครับ ออกมาถีบออกมาเพื่อให้ตัวอะไรครับตัวไม่ทราบค่ามันอยู่ของมันคนเดียวโอเคไหมครับ จากการถีบเลยครับผลักมันออกมาเลยปิ้ว นะครับ ผลักมาแล้วนะครับไอ้เจ้า32เนี่ยก็จะมาจากคูณก็จะมาอยู่ในรูปของการหารครับ นะครับมาอยู่ในรูปของการหารก็คือ 1728 หาร 32 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับเมื่ออยู่ในรูปของการหารคุณครูก็มาทำให้อยู่ในรูปของหารยาวครับก็คือนะครับนำ32นะครับมาหาร 1728 นะครับ เมื่ออยู่ในรูปของหารยาวนะครับคุณครูก็จะนำ1นะครับที่อยู่ในหลักพันมาหาร 32 หารได้ไหมครับหารไม่ได้เพราะว่า1น้อยกว่านะครับก็กระจายมารวมกับ7ในหลักร้อยนะครับ ก็เป็น17 17ในหลักร้อยมาหาร32ก็หารไม่ได้อีกเหมือนเดิมนะครับหารไม่ได้ทำไงครับกระจายต่อสิครับกระจายมารวมกับ2ในหลัก10ครับเป็น172นำ172มาหาร32ครับหารได้แล้วเพราะว่า172มากกว่านะครับ32คุณครูก็ประมาณ30ครับ30คูณจำนวนใดได้ใกล้เคียง172นะครับก็ท่องสูตรคูณแม่3ครับ3 5 15 3 6 18ถ้า3 6 18 18เติม0เป็น180มันเกินก็เป็น3 5 15คุณครูก็เลยนำ32มาคูณกับ5ครับ5 2 10 5 3 15บวกตัวทด1เป็น16ได้160ใกล้เคียงนะครับ ดังนั้น172หาร32ได้5ครั้งครับ ได้5ครั้งนะครับเพราะว่า32คูณ5ได้เท่ากับ32คูณ5ได้เท่ากับ160ครับ หลังจากนั้นนำ160นะครับมาลบกับ172ครับโดยเริ่มลบจากหลักหน่วยของ172ครับ2ลบ0เหลือ2 7ลบ6เหลือ1ครับ1ลบ1เหลือ0คุณครูไม่เขียนนะครับไม่เขียนเลข0อยู่ข้างหน้าตัวเลขหลังจากนั้นนำตัวเลขที่เราจะหารถัดไปนะครับมารวมกับเศษก็คือ8นั่นเองครับ คุณครูนำ8นะครับมารวมกับเศษก็คือ12เป็น128ครับนำ128มาหาร32ครับ ได้4ครั้งครับได้4ครั้งนะครับ32คูณ4นะครับ32คูณ4 4 2 8 4 3 12ได้128พอดีนะครับ128พอดีนะครับลบกันเหลือ0นั่นเอง ดังนั้นนะครับ 1,728 หาร 32 นะครับก็จะเท่ากับ 54 นั่นเองครับข้อนี้คำตอบก็คือ 54 ครับ มาดูข้อสุดท้ายเลยนะครับเด็กๆนะครับข้อที่ 4 ครับ 2,808 หารจำนวนใดเท่ากับ 78 เหมือนเดิมนะครับ 2,808 นะครับเนื่องจากว่าตัวไม่ทราบค่านะครับเด็กๆตัวไม่ทราบค่าของครูนะครับมันอยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารนะครับมันอยู่ข้างหลังเครื่องหมายหารตรงนี้นะครับเราจะต้องทำให้อยู่ในรูปของเครื่องหมายคูณนะครับ โดยการย้ายมาฝั่งตรงข้ามครับ ฝั่งตรงข้ามเห็นไหมครับ จาก 2,808 นะครับ หารจำนวนใดนะครับ พอเอาจำนวนใดหรือตัวไม่ทราบค่าหรือช่องสี่เหลี่ยมย้ายไปแล้ว มันก็จะเหลือนะครับ เหลือ 2,808 นะครับ จาก 78 มันอยู่ของมันเฉยๆนะครับ มันก็จะมีเพื่อนมาแล้วครับ เพราะว่ามันมีนะครับตัวที่ย้ายมาก็คือจำนวนใดนะครับ พอย้ายมาจากหารเปลี่ยนเป็นคูณแล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นคูณแล้วนะครับ ก็จะหาค่าของตัวไม่ทราบค่าได้แล้วนะครับ แต่ตัวไม่ทราบค่ามันมี 78 มาอยู่ด้วยถูกไหมครับ มันมี 78 มาอยู่ด้วย มันก็เลยผลักเจ้า 78 เนี่ยออกไปนะครับ ไปอยู่ที่อื่นซะ ให้ฉันอยู่ของฉันคนเดียว <laughs> นะครับ พอ ยันไปแล้วนะครับ จาก 78 มันคูณเขาอยู่ใช่ไหมครับ มันคูณ พอย้ายไปก็เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายตรงข้ามครับ เปลี่ยนเป็นหารแล้วนะครับ ก็อยู่ในรูปการหารแล้วนะครับ เด็กๆนะ ตัวไม่ทราบค่าก็อยู่ของฉันคนเดียวแล้ว โอเคนะครับ เมื่ออยู่ในรูปของผลหารนะครับ เราก็นำมาหารยาวได้เลยนะครับ ของมัน2หลักเนาะนะครับ นำ78 ครับ มาหาร 2,808 ครับ 2,808 นำ2ที่อยู่ในหลักพันมาหาร 78 ไม่ได้นะครับ กระจายมารวมกับ 8 ในหลักร้อยเป็น 28 มาหารก็ไม่ได้อีกเหมือนเดิม เพราะว่ามันน้อยกว่านะครับ มันน้อยกว่า 78 ก็เลยมากระจายรวมกับ 0 ที่อยู่ในหลัก 10 เป็น 280 ครับนำ280 มาหาร 78 นำ280 ในหลัก 10 มาหาร 78 ได้กี่ครั้งนะครับ 78 นี้ประมาณ 80 ครับ 78 นะครับของครูประมาณ 80 นะครับครูนำความรู้เรื่องของการประมาณมาใช้นะครับ 80 คูณอะไรได้ใกล้เคียงนะครับ ได้ใกล้เคียง 280 ก็ท่องแม่ 8 ไปเลย 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 3 2 8 4 3 2 มันเกินครับ 3 2 เติม 0 เป็น 320 ดังนั้นก็ได้ปรับเลขโดดมาก็คือ 3 ครับ ก็นำ78 มาคูณกับ 3 ครับ 3 8 24 4 4 ทด 2 3 7 21 บวก 2 เป็น 23 ครับ2 3 4 นะครับ ดังนั้นนะครับ280 เนี่ยหาร 78 ได้ 3 ครั้งครับ ได้ 3 ครั้งนะครับ ได้ 3 ครั้งเพราะว่า 78 คูณ 3 ได้ 234 ครับ หลังจากนั้นนำมาลบกันนะครับนำมาลบกันนะเด็กๆนะ ลบกันครับปึ๊บ0ลบ4ไม่ได้มายืม 8 8 เหลือ 7 0 เป็น 10 10ลบ4เหลือ 6 นะครับ7ลบ3เหลือ 4 ครับ นำตัวเลขตัวถัดไปที่จะหารก็คือ 8 นะครับนำ8นะครับมารวมกับตัวเศษที่เหลือจากครั้งที่แล้วนะครับ ก็คือ 46 กลายเป็น 468 ครับนำ468 มาหาร 78 ครับ ได้กี่ครั้งครับ ได้ 6 ครั้งครับ เพราะว่า 78 คูณ 6 8 6 48 ใส่ 8 ทด 4 6 7 42 42 6 4 46 นะครับ เป็น 46เป็น 468 พอดีเลยนะครับ แสดงว่า 468 หาร 78 ได้ 6 ครั้งนะครับ 468 ลบกันนะครับ เหลือ 0 พอดีเลยครับ แสดงหารลงตัวนะครับ แสดงว่า 2,808 หาร 78 เนี้ย ได้ผลลัพธ์เท่ากับ 36 ครับ แสดงว่าคำตอบก็คือ 36 นั่นเองนะครับ เด็กๆ เป็นไงครับ ตรวจแบบฝึกหัดแล้วนะถูกต้องกันนะครับ ส่วนใหญ่จากที่ คุณครูดูที่เด็กๆส่งมาใต้โพสต์ก็ถูกกันหมดเกือบทุกคนนะครับแสดงว่าเด็กๆเข้าใจเนื้อหาบทเรียนเป็นอย่างดีเลยนะครับ ขอชื่นชมนะครับในที่นี้เลยนะครับ เด็กๆตั้งใจเรียนมาก มาดูเนื้อหาวันนี้นะคะเด็กๆครับ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของรูปแบบของการคูณและการหารนะครับ ไม่ยากเลยนี้สนุกครับง่ายๆนะครับ เด็กๆตั้งใจดูนะครับมาดูเนื้อหากันเลยครับ ให้นักเรียนพิจารณารูปแบบต่อไปนี้ครับ คุณครูมีตัวเลขมาให้ครับ มี 5 15 45 และ 135 นักเรียนดูรูปแบบของตัวเลขแล้วเป็นยังไงครับ รูปแบบที่คุณครูกำหนดมาให้มันเป็นแบบไหนครับ จาก 5 ไป 15 มันเป็นแบบเพิ่มขึ้นนั่นเองถูกไหมครับ เพิ่มขึ้นนั่นเอง แต่เพิ่มขึ้นแบบไหนอะนะครับ มันเพิ่มขึ้นแบบไหนครับ เพิ่มขึ้นโดยนะครับ โดยจำนวนทางขวามืออันนี้คือทางขวานะครับ ทางขวามือเนี่ยครับ ทางขวามือนะครับ มันเพิ่มนะครับ มันเพิ่มเป็น 3 เท่า นะครับ มันเพิ่มเป็น 3 เท่าของจำนวนทางซ้ายมือเห็นไหมครับ 3 เท่า คำว่าเท่าก็คือคูณเห็นไหมครับ5คูณ3เป็น15 15คูณ3เป็น45เห็นไหมครับ45คูณ3ก็เป็น135นะครับ เป็นการเพิ่มขึ้นโดยการคูณนะครับ โดยการเพิ่มทีละ3เท่า นะครับ แสดงว่าจำนวนที่5ก็คือตรงนี้ครับ นี่จำนวนที่1นะครับจำนวนที่2จำนวนที่3จำนวนที่4จำนวนที่5คือตรงนี้ครับ นี่คือจำนวนที่5ก็ต้องเป็น3เท่าของจำนวนที่4คือตรงนี้นะครับ และจำนวนที่6ตรงนี้ครับ อันนี้คือจำนวนที่6นะครับ ก็ต้องเป็น3เท่านะครับ เป็น3เท่าของจำนวนที่5เหมือนกันครับ แสดงว่าจำนวนที่6เป็น3เท่าของจำนวนที่5เหมือนกัน ดังนั้นจำนวนที่5มีค่าเท่าไหร่ครับจำนวนที่5ตรงนี้ก็นำจำนวนที่4ก็คือ134 135คูณ3ครับ คูณ3นะครับ คูณ3นะครับ เพราะมันเพิ่มขึ้น3เท่าครับ คูณ3ครับ 135 คูณ 3 ก็เป็น 405 นั่นเองครับ เป็น 405 ต่อไปถ้าครูจะหาจำนวนที่ 6อะครับ จำนวนที่ 6 ก็ต้องเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่าก็คือคูณอีก 3 ใช่ไหมครับ ดังนั้นจำนวนที่ 6 ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 1,215 นั่นเอง โอเคไหมครับเด็กๆ เป็นไงครับ สนุกไหมครับ มาลองดูตัวอย่างกันบ้างนะครับ ตัวอย่างที่ 1 มี 5 55 605 และมีจำนวนที่ตรงนี้คือจำนวนอะไรไม่รู้ และมีจำนวนสุดท้ายคือ 73,205 ครับ จากรูปแบบที่ครูกำหนดให้นะครับ มันเป็นรูปแบบแบบอะไรครับเด็กๆ แบบเพิ่มขึ้นเก่งมากนะครับ เป็นแบบเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นทีละเท่าไหร่นะครับ เพิ่มขึ้นโดยการคูณทีละ 11 เท่านะครับ ทีละ 11 เท่า เพราะว่า 5 เนี่ยคูณกับ 11 เป็น 55 แล้ว 55 เนี่ยนะครับ คูณกับ 11 เป็น 605 ดังนั้นจำนวนที่ 4 นะครับ ที่จะต้องเติมต้องเป็น 11 เท่าของจำนวนที่ 3 ใช่ไหมครับ โอเคไหมครับ ดังนั้นเราก็หาคำตอบได้ ดังนั้นจำนวนที่ 4 ก็คือนำ 605 นะครับ มาคูณกับ 11 เท่ากับ 6,655 นั่นเอง โอเคไหมครับ โอเค ดูตัวอย่างต่อไปครับ ตัวอย่างที่ 2 ครับ 4,802 จำนวนต่อไป 686 จำนวนต่อไปว่างไว้ จำนวนต่อไป 14 และจำนวนสุดท้ายคือ 2 ครับ แสดงว่ารูปแบบที่คุณครูกำหนดให้มีความสัมพันธ์ในแบบไหนครับ เป็นแบบลดลงครับ เป็นแบบลดลง ถูกไหมครับ ถ้าลดลงก็คือลดลงโดยการหารนั่นเองนะครับ โดยเป็นการลดลงนะครับ 7 เท่านะครับ ลดลง 7 เท่า คุณครูไม่ได้ทำข้างหน้านะครับ ข้างหน้าโอ้โห ถ้าเอา 3 หลักไปหารนี้มันนานครับ หารได้เด็กๆหารได้ง่ายนะครับ หารได้นะครับ แต่คุณครูให้เด็กสังเกตตรงนี้ครับ ตัวสุดท้ายครับตรงนี้เองนะครับ จาก 14 ลดลงมาเหลือ 2 นี่ครับ มาดูตรงนี้เด็กๆนะครับ เด็กๆมาดูตรงสุดท้ายนี่เพราะว่ายังไงครับ ตัวเลขมันน้อยนะครับ เด็กๆไม่ต้องมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันตัวเลขมันเยอะนะครับ มาดูตรงนี้ครับ จาก 14 มาเหลือ 2 แสดงว่ามันต้องหารด้วย 7 นั่นเอง ถูกไหมครับ แสดงว่าลดลง 7 เท่าครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับ แสดงว่าจำนวนที่ 3 ตรงนี้นะครับจำนวนที่ 3 ตรงนี้นะครับ ต้องลดลงจากจำนวนที่2นะครับจำนวนที่2เนี่ย7 เท่า นะครับ หรือถ้าคิดกลับกันนะครับก็คือนะครับจำนวนทางขวานี้อันนี้ก็ต้องเพิ่มมาทางนี้7เท่าเหมือนกันเหมือน2นะครับ เหมือน2นะครับเด็กๆนะครับ จากซ้ายมือนะครับคิดย้อนกลับนะครับถ้านักเรียนไม่ ถ้าไม่คิดจากข้างหน้าไปถ้าคิดจากข้างหน้าไปมันจะเป็นหารได้ถ้าคิดจากข้างหลังมามันจะเป็นคูณครับเหมือน2มา14เนี่ยมันก็คือเพิ่มขึ้นถูกไหมครับอันนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้น เหมือนตรงข้ามกันนะครับเหมือนตรงข้ามกันอันนี้ก็เพิ่มขึ้น นะ ถ้านักเรียนคิดจากฝั่งขวานะครับจากฝั่งขวาไปอย่างเงี้ยครับอันนี้มาตรงนี้มันก็ลดลงครับลดลง7เท่านะครับลดลง ถูกไหมครับนะ ลดลง7เท่า นักเรียนคิดได้ทั้ง2แบบเลยนะครับ ดังนั้นจำนวนที่3นะครับก็ลดลง7เท่าของจำนวนที่2ก็คือนำ686หาร7ก็เท่ากับ98นั่นเองโอเคไหมครับเด็กๆนะครับครูเชื่อว่าแบบฝึกหัดนี้เด็กๆน่าจะเข้าใจดีที่สุดเลยนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนะครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัด 3.16 นะครับในหน้า 68 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็คุณครูขอจบการนะครับนำเสนอบรรยายในเรื่องของรูปแบบของการคูณและการหารนะครับแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่นะครับ ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะครับ